กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เอาวันนี้นะผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์อิโมจิใน Facebook นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับและต้องการจะเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะครับไม่ว่าจะเป็นอิโมจิอะไรก็ตามนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับอาขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เนี่ยเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับอ่ะเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลและรหัสผ่านนะครับแล้วก็มายืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้นะแล้วก็ติ๊กที่สองช่องนี้กันด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับหรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดย้อนกลับนะครับสำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างเนี่ยสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับอ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับอ่ะแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มไลค์โพสต์อิโมจินะครับก็เลือกมาเลยนะครับอ่ะแล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการนะก็จะมีหลายบริการนะก็จะมีความเร็วและเรทราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็จะมีอิโมจิเนี่ยไปเราเลือกนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับอ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวนี้เลยนะครับจะเป็นอิโมจิเศร้านะครับก็เลือกเข้าไปนะครับต่อมานะครับพอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ Facebook นะครับอ่ะแล้วก็มาที่โพสที่เราต้องการเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะครับแล้วก็มาคัดลอกลิงก์นะครับของโพสนะครับอ่ะโดยการกดแชร์ตรงนี้นะครับแล้วก็กดคัดลอกลิงก์เลยนะครับอ่ะแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์เนี่ยแล้วก็นำลิงก์มาวางเลยนะครับในส่วนปริมาณเนี่ยอยากเพิ่มอ่ายอดไลค์อิโมจิเท่าไหร่เนี่ยก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับพอใส่กันไปเรียบร้อยค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับพอเรากดสั่งซื้อกันแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของอ่าโพสต์นะครับที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูเลยนะว่าลิงก์โพสต์ถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าใส่ลิงก์โพสต์มาไม่ถูกต้องยอดไลค์อิโมจิจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปเราก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับแล้วเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับอ่าหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับและยังไม่รู้วิธีการเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูเติมเงินกันเลยนะครับ ในเมนูเติมเงินก็จะมีเลือกหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับอันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารนะครับแล้วก็เติมขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทเองนะครับ ต่อมาช่องทางที่สองก็จะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับช่องทางที่สามจะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับจะมีหลายช่องทางนะให้เราเลือกใช้นะครับ ช่องทางที่สี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับในช่องทางนี้ก็สามารถเติมได้ถึงสองสกุลเงินนะครับจะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์นะตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับและช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทาง True Money Wallet นะครับและในทุกช่องทางเนี่ยเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นี่ครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่ะโดยครับยอดไลค์นะครับอยู่ที่ยี่สิบไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับดูว่ายอดไลค์อิโมจิเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าแล้วตอนนี้นะครับยอดไลค์อิโมจิของเราเนี่ยครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดไลค์กันแล้วนะครับรวมกับยอดไลค์ปกตินี่ครับ อ่ะก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเนี่ยครับแล้วก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานเลยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วเลยนะครับต่อมานะครับพอยอดไลค์อิโมจิขึ้นกันแล้วนะครับก็กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ อ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับอ่ะก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับอ่ะแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะตรงนี้แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้คุณผู้ชมก็อยากตาคำแนะนำกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับและเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นี่ครับเอาละก็มาที่เมนูติดต่อมินตรงนี้กันเลยก็จะมีเราเลือกติดต่อมินสองช่องทางนะครับอาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อมินกันได้นะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้นะผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นี่ครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่ะก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ